โอ้พี่น้องเลยพมาะว่าบมวิทมาแรงหรอกเนาะได้ปะเดี๋ยวก็ขาดไปละโอ้โห<อ>นบสบายดีนะสวัสดี นาะพี่น้องเบิดผู้สู่สู่คนพอพี่น้องเนาะอ่ามาพบพ่อกับบ่ยามในตอนนี้พี่น้องเอ้ยอ่าเนาะอยู่ที่เฮือนซานน้องนางพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือเฮือนซานน้องนางนี่ทางบ่ยากับ่เตียงเนาะนํามาพี่น้องเอ้ยนํามาตั้งแต่เพิ่นายาไม้น้ํามันเพิ่นเนาะตามมาเฮาิาซานพี่น้องเอ้ยสําหรับเือนซานน้องนางกําลังนีแหละพี่น้องอ่าหลังบ่ใหญ่เนาะเพิ่นเนาะอ่าต เราก็ทุกอย่างคือกันพี่น้องเลยกะต้องยกเครดิตให้ทั้งน้องนางกับสาวเพชรเรียกว่าสาวเพชรสาวนพี่น้องเลยเพราะว่าสองคนนี้กะเป็นผู้ที่บุกเบิกพาทั้งหมอยาวและกะทั้งทีมงานเขามาฮู้จักในมือว่านนี่เนาะเดี๋ยวเนาะเอ้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปเบิ่งไปส้มพี่น้องเลยป๋องหลังก็สีเงอนเราแบบลำเกลี่ยเกลี่ยอยู่พี่น้องเลยเอ้าไปเบิ่งไปส้มกันเลยพี่น้องพี่น้องเลยเดิน ลมหนาวขึ voulais, ane, e, hn, Finland, ye hn, ye hn. ้นมาอีกแล้วพี่น้องเลยหนาวฮอกหนาวเนี่เย็นพักเย็นเย็นป่าหลังกระสีกันเนาะสิบบาทสิหัวบ่อเลยเออมันสิบบเรือมันบาดสิหัวบ่อเลยพี่น้องเลยักระสี่แล้วปอปป๊อปฮู้ฮู้ฮู้อ๋อโต๊ะของนั่งมาบนขั้นนั่งเลย วัวไแม่วเนี่ยมันเจาเวล้บาดคอเจ้าพ่อเลยโอ้ได้วลงแท้อ๋อเนี่ยเพื่อนเจ้านะเพื่อน่จ้คือกอกรรียแท้เนองโอ้สบายดีน้องแหละวมันบ่อกนั่นบ่นี่อะออกมานีนะครับคือแท้หนาวบ่วน่องแล้วมันบาดคอนะบาคคอเลคือบตัดเอาโล้นนอง บริผัดโคตรโคพี่น้องเลยมันแต่หึงหรือว่าอะไรวะาจจะเป็นโซงล่มนี่โซงล่มมากนี่แหละมันจะเป็นแบบนี้อโนะอ้ครับวัโหพี่น้องเลยหมายว่าโมบิสมาแรงหรอกเนาะได้ปะเด็กขาดไปแล้วโอ้โอ้หลังกระสีเพี้ยสัน้นพี่น้องเลย แล่นขึ้นแน่ลงเนาะอ่ามาๆๆพี่น้องป่ะเข้านพุ่นน้องมันหนาวให้กได้เอรยได้ามานบัดนีเนาะอโทษน้องล่นอนกันคนนี่นะนองอยู่เฮือนนี่แหละเนาะ9คน9คนัวนี่นะโดยอ้ายก็ยังบ่ได้ฮู้เลย เออแล้วก็ครอบครัวของน้อง9คนทั้งหมดมีไม้ต้มยเบิดเลยพี่น้องเอยยไปเป็นกลองเลยเอาไปเปิดกล่องเลยนี่เอาบ่ล่โอ้ยบ่หลายเนาะไแต่กลองนี่ชื่อพี่น้องเอยอ่ามกัน9คนด้เป็นเป็นลูกผู้น้อยหรือผู้ใหญ่ ไอโกกเลยบกเอยโอ้ใช่แมมเราไปใช้น่ะก็มูู่ขึ้นกันก็บฮม้คืขกันโดยจกแม่ไปใส้เมื่อกี้นี่แม่ก็ยืนเลื่อนะนแต่เดี๋ยวนี้พอเห็นว่าแม่ไปใส่บูจ้าอ่านําอานได้อยูบ่น่องยังว่าทอาบเพียวแอบได้ยูบ่ประมาณสี่ห้าโมงจังเลยลงอประมาณจังงแล้วหนาะสี่ห้าโมงจหน่อยอาบได้สิบ่ก็อาบได้ คือน้องไอ้เสียงรังกระซีอันน้น้องบ่แม่นบ่น้องบ่แม่นคนในบ้านเอ๊ะไผะนอนหม่องนี่นะพ่อพ่อนอนอยู่น่องนี่บ่โดยพ่อรับไปใช้ตอนนี้นอนอยู่โกงแล้วนอนอยู่บ่นี่โดยนอนอยู่โกงมันหนาวเนาะโดยเออน้องกะซุ่มไอ้นั่นลงน้องกะนอนอยู่น้องนี่แหละ แล้ววูมื่อเลยแล้ววูมื่อเลยโดยเปิดเพลงปะแล้วก็นอนเลยเปิดเพลงปาไปฉิได้จู๊ไพ่ตีงแน่หน่อยเนาะโดยเริ่มได้พี่น้องเลยเริ่มแน่เริ่มแน่ไพ่ลงไพ่ผ้าก็มีอยู่นั่น้องเนาะโดยพอได้ถามแม่ดูเจ้าโมตกใจว่ากลงคืนก็ธรรมดาเลยเป็นนึกเหรอวะโดยมันนึกนะ เจ้าแล้วเนจะักปีนั่น่ะสิบแปดปีนี้แหละห้สิบแปดปีนี่ว่าโดยอ่าทั้งน้องทั้งสาวผิดคนนี้ทั้งสาวเพชรเลยอายุเราปะอายุเราประมาณสักสามอันอึ้งเนาะโดยว้าโลกรี๋ได้ไหมเนาะเดินไปกินข้าวกันยังจะน้องกินข้าวกับมีนี่แหละ เต้มนี่หรอโดยต้มนี่แหละค่ะพักใสุดหนอ่อเยต้มเลียวก็อยเขาใส่สดด้ก็หัน่าก็ยังมาด้วยกันหู่อเลยอย่าเกินไปเด้สุหล่อบรกมันก็ตั้งเิ้งอยู่สอพาเนี่ยซื้อ่น้องเลยพาเนี่ซื้อซื้อโดย ก็มีเสาอันเพื่อนเสาซ่านเศษเพื่อนบ่โดยเสาเนี่ยตั้งจะโดนแล้วเสาเนี่ยสมพอน้องเลื่อยฮะนะว่าเศษเพื่อนแต่แบบว่าไม่ยังบ่ครบฮะนะพวกกระบอกกระเบื้องครบแล้วกะมุนน้องกบพูดคือกันแบบว่าตั้งจะโดนแล้วสิบปีแล้วฮะสิบปีแล้วบ่นี่นะโดยโอ้แว่ามันโดนแล้วฮะนะเก็บเล็กเก็บหน่อยแต่ละปีไม่ใช่กันบ่โดยอ๋ออ๋ออ๋อรยรย ินไปพี่น้องเลยอ่พาพ่อผู้ว่ามีอย่างเนี้ยทีมันขาดตอนนี้น้องก,กับผู้พ่อคือกันนะผู้พ่อคือกันโดยในเผาานี่มีนเนี่ยน้อโดยก็บเบื้องกับผู้พ่อเหรอคอยเบื้องแต่ว่ามันโดนแล้วมันไล่แท๊กๆนะนะมันมันหล่นลายจนมีเนี่ยฮักไม่เสียไปได้แล้วเนาะโดยสมใส่สมราคาหลายปีพี่น้องเลยหนาวเฮงขนาดอน้องเคยไปหาเงินอยู่เมืองไทยบ้าง บรเคยไปใส่ <laughs> อยู่แต่ในบ้านอยู่แต่ในบ้านนิดนาะโดยหนาวพี่น้าไว้ยทุกเที่ยวก็วนาวที่นอกแต่ตละปีนี่กัโดยโอ้โอยู่กันในเล็กสิน้องหนาวป่ะนี่นะก็ <laughs> อยู่แบบนี้แหละอยู่แบบนี้เลยโดยโอเย็นแห้งขนาดแบบเพื่อนเราพอดมาใส่เลยพี่น้องเลยนี่นะแมนววันหนาว <c ười> ขอ,อยัน เกิดปีองซายอยู่นี่ความเย็นเลยอๆรัอดโพมอกโหมอกแตงอ๋อน่องไม่ได้มีให้มีนาบ่มีป่ะเห็ดให้แต่ละปีบม่ได้เห็ดนางให้ในมีขอยี่ห้ออยู่หอโดยเห็ดไหแต่หน้าเนี่ยม่ได้มีป่ะโดยแปลว่านอกก็บ่มีขี้ดินขนาดแบบแปลว่าเห็ดให้แต่ละปีก็เห็ดดินมูขนาขอเห็ดนะมู ขอเห็นนะพี่น้องว่ามีดินเห็ดอ๋อมันให้หรือเ่าเลให้เลยของมูอีกว่หนี่เห็นให้กับเขาแต่เมื่อวันนพี่น้องไว้จักเบายังมีแต่เสียงกันสีติดตังติดตั้งอยู่เนาะเฮ็ดกับไปเศร้านะมูเฮ็ดเราเข้าไอ้เพื่อนทีบอกบอแบบว่าเฮ็ดกับแบบว่าได้เข้ากับกินเองขนาดแบบว่าขอเฮ็ดกิดดินมูขนาดมูก็เลยให้เฮ็ด แต่ละปีก็บริลลายลนะข่าวประมาณสิบเปานี่แหละสิบห้าเปาปีนี้ก็ได้ข่า,าวสิบเปาและข่าวจ้กซอฟเนาะปีนี้นสิบเปาผมไม่ติดสิพ่อกินต้องแต่เก่าคนผู้นาะโดยกะบ่พ่อหาแบบนี้อะไรฮะกว่พ่อเด้พี่น้องเลยฮักบ้านหน่อเพื่อนซานเจ้ากะโดยแบบบางบรรดนแล้วสัปีแล้วน,ออน้อนงเพื่อนลังนี่เพื่อนลังนี่คือน้องว่าแหละสิบกว่าปีแล้วฮะนะอันนี้แหละโดยสอบแต่น้องยังน้อยฮะนะ เกิดมาจะเคยเห็นรบ่อชนไหโดยสิปลายปีได้ใเนาะอันรถจคากเางนะจักของนองนี่แหละือห้างค่ะเจมันขีไดหรื่าคีอะไรแล้วเดี๋ยวนี้มันเพลวแล้วอ๋ออพี่น้องเย้งไปเบิรงเพื่อนตั้งไหนต้องไปเบิรงก่อเนาะโดยอยู่ตารางเพื่อนตารางซ่านเล่านเน่พี่น้องเลย พ่อแม่สาวเพื่อนซานเนาะพอมีอยู่พี่น้องเจ้านี่เป็นหลานของสาเพ็ดเนาะโดยแล้วนี่เป็นหน้าสาวเนาะโดยเป็นน้องของแม่บ่โดยนี่นะน้องจ้บ่โดยน้องกินาย้ขนมพี่น้องเอ้ยมีแต่ขมกขมกหลายเลยหนาวนี่แ่เฮานี่ก็พเฮงอ่ะเนาะ เคยแบบลายมีคนเคยถ่ายทำน,น้องลงอยู่บ่างหรือไม่ว่ามีแต่เบาจ้อยแล้วก็เบาลัดแปลว่าเบาลัดกับซองเทือเราเฮือนๆนองนี่นะกับไม่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้เห็นเราเลยนะแต่เคยมาถ่ายทำน,น้องอยู่บ้างโดยมีแต่เบาจ้อยเบาลัดแล้วก็ซุ่มอ้ายนี่แหละอ๋นอ,อน้องอยางเหบ่มีเนาะโดยนนนนก,กัรนอนกับบู้งหัวเป็นไผ้เป็นไผยบ่ม<อ><อ>ีอ๋อ๋ออ๋ออ๋อเลย พวัดีบาร์เรื่ความบังเอิญน,น้องเมื่อวานน้องไปขายนะไม้โดย,ดยแล้วก็เห็นพี่น้องตามน้ำเพื่นมาเพื่อนอาจารย์เย็นดีๆพี่น้องเลยอย่างเดียวลงหาแต่กองไฟอีแร่ตอนนี้ถึงไ <c oughs> หนจะได้ให้เพิ่มจู่ไฟอย่างนี้หนพี่น้องเบาไหวเนาะอย่ามั่นชักทำเสมอโอ้โหมาได้เงียบเลยเกินไปนะพี่นอนะ้อาางกำลังซีตอนนี้ดึง้องซ่าเลยปะก็ได้ที นี่กคือหลักเรียกเท้นี่บัดย่ามห่อนมันกับอะดรห้อนบัดไหนเนาะยมันเป็นภูเขายวเป็นบ่ย่ามห่อนกะทัมมันได้พอมันมันเย็นอยู่แล้วพี่น้องเลยมันสูงเลยผักเขาบัดที่บัดย่ามหนาวมาผีมันหนาวมันหนาวเฮงบัไงดไหนเนาะเอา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 พี่น้องเลย เดี๋ยวเราพอลองไปเบิรง,งตรงตารางน้องเพิ่นก่อนไปเลยเนาะอ่าน,น้องไปเอามีเก็บไว้ก่อนก็ได้น้องเลยดอ่าอันนี้พ่อรถน้องหนุ่มขี่นะเดี๋ยวคือไปเสียเบิร์ตกน่าเลนาะปีมันกว่ามากออกไปแล้วอตีนไปใช่ไหมเนี่ยขนได้ตีนวันนี้ขีไไหห่ได้อยู่ปะขี่อะไรเลยหมดเพลหมดอ๋อหลายปีอยู่พี่น้องไอ้เบิรงจากอ่ามีอะไรเนาะเบิ่งจากพวกกัดใช่พี่น้องเลย โอ้ผาเฮือนเพิ่นนี่กะเปลี่ยนจักเทือแล้วน้องจําได้อยูบ่จําบ่ได้นั่งจําบ่ได้ผาหยังก็บ่ทําได้เพิ่นนี่เนาะเอออันนี้ก็เบื้องพี่น้องเอ้ยกะเบื้องกหมดดอกแล้วกะเบื้องก็เบื้องอกยมแตกายมันแตกเบิดแล้วเนาะโดยแว่ามันดนแล้วแต่ว่ากะเบื้องกะเบื้องใหม่บ่น้องล่ะที่ตอนที่เจ้าซื้อมานี่ตอนที่ซื้อมาก็ซื้อมาแต่ ซ so ื้อหม่ๆเลยโดยซื้อหม่ๆสดๆเลยโดยพอดีมันหลอกแหละโดยแต่เดินนี่มันตกสีออกมันเอาแตกมัอมันหล่นนานเนาะน้องเนาะโดยพวกพวกมันอ่าไม่เดินชันมาชันเไปหนีว่าไงนี่พอมีอยู่เลยพี่น้องเลยโหนี้ก็จักมันที่ลบน้องตอนไหนของเนี่ยหลอกกเนี่ยจะเป็นไหมยังนี่เนาะคือเพื่อนอามาไกลว่าอะไรชื่อโอเมทไหม Minding noise, everyone, couldn't make any sound, you know. My name is Fugo, say, no. Sound me, no, you know. Now, what do you want up? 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 What do อันนี้ดิน,นตอนต้นอยาให้หน้ตาตะก้ามันกบืนใหอเลดินของเขาดินน้ำของเขาแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เห็นน้ำโอ้เป็นพรมีอยู่ไม่กินว่าโอ้ยาเย็นกบเทอะเย็จนจะเพลดเพนนี่จะกินตางหุ่งว่คือเพลดเินจ้าจออึง <c oughs> อะไ โอ้โหพ่อมนาตักน้า่นะแมน็นมาตัน้าบอรยเก่งนะเออน้องจะบ่แมนน้องไลูกคนที่น้องเป็นเสียงและนี่น้ะโวยเออจำาได้น้องไรมาตัน้าด้เนาะโยเบอได้เลยโอ้ปุู๋น่อนี้คับ เบลอลอนเลยอ้ยสิเนี่ยักอาตมาดาบนะบอมาดใช้สัมาดขุดมันขุดมันจะขุดเม่น่ร้องไงเปนบหั่ขึ้นกันเนาะน้องจะบอดุนี่น้องบอกโอ,อ้อาไปไปไเนาะ น,น้งเวยอ่ามาก<อ>คนหนึ่งถูเนาะพนังบริณน,นั่งละยืนนั่นล้วกอยืนนั่งเลยโอ้ไปดีละออมาจะใช้ดนินะมาจะตักน้ำม<อ>าจะอะป้าป้าป้านักๆๆนักนักน้องเลยอ,อาจจะน้ำกินเนาะเอออ่านเทนซาน,น,าน,พนเพ,าาพื่อนเดรเดรเจหลังคาเพื่อนน้องเลย ฮ่าฮ่าสามยืนถ้ากินแน่แท้จังไหนก็ได้กองปีกองไพ่ด้เนาะนามันบเบิดแดดแล้ววันนี้พี่น้องเลยเบิดแดดแล้วเบิดแดดแล้วอยู่ร่วมกันเก้าคนนั่งพ่อแม่ในเฮ็ดเบี้ยกยนันนั่นเองก็เฮ็ดเบี้กทั่วไปแบบนี้เฮ็ดเบี้กทั่วไปให้กันโดยไปรับจ้าง ทางป้าใช่ป้ะโดยเมื่อนี้ก็น้องมาสิไปทางป้าแต่ว่าพรีวันนัดเอาไว้กับไอ้เตียงอะไรเลยยู่นักมือกับว่าสิไปทางป้าต่อเพราะว่าม่นเจ้าเปย์เห่ดีโดยเขาสื่อสารกันยนี่ยพี่น้องเลยโดยเขาสื่อสารกันยนี่ยเขาจำเป็นเลยเนาะไปไปเพื่อว่กันเสียเวลาตั้งไอ้่นถ่าอยู่น้องละโดยอ่าอาจะได้ซื้อรินซื้อรอนให้พี่น้องเลยไปเดี๋ยวไปน้องไปไปอ่าจะ มันก็หาแต่พื้นมาเนาะมาแต่หาพื้นพี่น้องเลยมาเงี่เลยมนบอามย์เจ้านี่โดยโอ้น้องบ่นนี่นะอันพ่พรุ่นี้ว่าหน้ามือันนะมาแต่อ่าเราบ้านหน้ามือันอ่ะสนิทมาเล่นหยิบขายนิายนนี่นอนเลย จะนอนจะง่วงจะนอนตัวหนึ่นอนตอนแรกวะแม่ประมาณเก้าโมงสิบโมงกันเนาะเดี๋ยววันนี้มันหนาวก็เลยนอนตีนโมงเป็นโมงนอนเนี่ยมันนอนหนาวนี่เขานอนแต่หัวแดงบ่ได้เนาะแม่บางทีก็นอนตัวแดงบางทีก็นอนนในนู้นเลยพี่น้องเลยโ mình thang cà tay honey thì mình nhìn thì là vĩnh ơi. Chỉ lưu mong muốn vĩnh ngon tonya đây vĩnh ơi vĩnh đường vĩnh ơi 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 vĩnh วันนี้วัยาวก็ยังม่ได้ไปเยี่ยมไปยามเบ้างอยู่ทางครอบครัวน,นะน,นั่นเนาะกำลังเฮ็ดกิน่นวันนั้นาะเป็นกำลังเฮ็ดกิ่นยังไงนะน้องคงฮือกั็อ๋อโอเคฉัน้องหลาเลดี๋ยวนี้จะอ้ายุเข้าไปหาเพื่นก่อนจะเล็กๆหน่อยเนาะอ่าขอบอบใจน้อ,นองผมไปหาทางมาเตรียมกันได้แล้อเดี๋ยวอย่ามีคำเป๋คำยังจะพาไปใช้ได้เลยเธนี่มันถือศาสตร์เนี่ย เอาโอเคพี okay, go, ่น้องหน่ะสบายดีกันเนอะเลยๆเลยไปพี่น้องเอ้ไปเยี่ยมไปยามเบิ้งกันเนาะทางผู้ที่เพิ่นสิได้ที่ดินที่เราจอนใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ตอนนี้กำลังกัดเกี่ยวเนาะพากันเห็ดยังกินเจ้าอ้าอ่าอ้าเห็ดกินรสเห็ดอยู่เห็ดกินแยงสบายดีสบายดีเห็ดยังกินนี่นะ มีใะรอีกบัดนี้เอ้าเจหัวนี่ัวอู้เนาะูมคูมไข่ลูกไข่สิได้ที่ดินแต่ไม่ทั้งไข่บดนี้อเจไที่ดินเ็ดไข่เห็ดยังกินนี่เบื้งูเปิดเบื้งูไก่ต้มไก่เป็ไก่เ็่ไก่่ไก่ือนี่กะาอยงก เอามาได้ใสอามาได้พูดไเอาให้นะไพเอาให้ลาวเลยไพหลาวลาเอาให้้องต้องไกลพี่น้องเลยาดีมานี่ถามเนี่ย เพื่อนทีซื่อที่ดินตอนยาให้ดีใจยู่บดีใจดีใจบดีใจรับอนดูเออขาอังนี้เยปุ๊ดเลยลมเลยปุ๊แล้วเลยออกไปแล้วโอ้ไปแล้วลมอะไรลมไปลมลมลมมยังไงจะขาดลมด้ยรับลมแห้งบอโอ้แห้งไรป้าเพื่อนอ้อเน

เันว่าบ่ค่อยรู้เรื่องปันใาพี่น้องเลยบ่บ่บ่ค่อยจะเข้าใจปัาน้ดอ่าอ่าอ่าฮะเป็นยังเป็นยังเนอะเฮ้ยบเลย่เยกดราบอกแต่เราบอกไปกับอันนั้นบ่ซุกอยู่บ่หร่เยังห้าไกให้เกากินได้มซุกกห้โรกินเนาะนน่อยพันยาเข่าแล้วอ๋อแล้วอนี้ไปกินแรลงกออ อ้าวอ้าวอ้าวสีแดงซะเนาะไดี๋ยวไงพอดีมาเนี่ยระหว่างรอที่สซื้อที่ดินตอนยี้ให้เด้อเอ่าอย่าพลาดไปไซส์เนาะเพิ่งกำลังจีจัดเตรียมซื้อที่ดินให้อืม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 โดยโดยเอาเอาเอาโอเคจ้ะเนาะอ่ากินข้าวกินน้ำใช่เนาะเดี๋ยวท่างพากันไปเด้อใส่สีมานาวเดี๋ยวไหงเอ้า โอเคพี okay, ่น้องเลยเนาะเซนซาาเล่ากันเนาะสุดอ้งเ่ยบิวเวตเลยเออจ้าบิวเวตบิวเวตพี่น้องเลยหุ่งห้างเวตจ้มุนน้อยพี่น้องเลยปะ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 พี่น้องกะระวังล่อเนาะพี่น้องเลยกำลังอ่าให้เพิ่นไปน้ำเพราะว่าตัดเสงมาเส้นพี่น้องเลยถ้าเบิ่งถ้าติดตามเบิ่งเนาะสรุปได้ในราคาเท่าไหร่พี่น้องเลย มันเม็นเรื่องง่ายๆเล้วพี่น้องเอ้ยเฮาต้องเป็นตามระเบียบเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้พญ่าขอจบคลิปปิดคลิปลงเพียงเท่านี้พี่น้องขอขอบคุณขอบคุณคำมุกขคบใจทางผู้เมตตพี่น้องอยู่ดีมีเฮงบนเบ็ดกู้สู่สุกคนพี่น้องเด้อเนาะถ้าพญ่าว่าอยากคิดพลาดไปเดี๋ยวพึ่ถือว่าต้องกราบขอโทษขออภัยเด้๋ยพี่น้องเด้อผมขอบของพญ่าในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องสบายดี